ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านครับผม สวัสดีครับลุงเนอร์ MIDWAY หกสิบเก้านะอ่าวันนี้ลุงเนอร์ก็ เติมเพชรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็กะว่าจะตั้งใจนะครับจะสุ่ม ชุดพี่ตูนนะอ่า น่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับชุด The Endless นะ ชุดพี่ตูนก็น่าจะมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับเนาะก็ชุดแรกน่าจะเป็นไหนชุดชุดสีแดงปะ ชุดที่สองก็ชุดวิ่ง ชุดสามก็ชุดบิกินนะเนาะชุดสีขาว แล้วก็ชุดนี้ชุดที่สี่ลุงเนอร์มองว่าชุดนี้มันสวยสุดไงครับ ที่ผ่านมาลุงเนอร์ก็จะตัดสินใจได้จะเอาหรือไม่เอาอยากได้หรือไม่อยากได้เนาะ อืม นี่ก็เป็นกิจกรรมนะ ลุงเหนือได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิเศษในการเติมอีกสามครั้ง อืม หมายถึงว่าต้องเติมอีกสามครั้งนะครับผม ถึงจะได้ ลุงเหนือก็เติมมาแล้วละ คิดว่าน่าจะพอนะครับ คิดว่าไม่น่าจะเกลือมากนะ ก็ยังไม่รู้นะครับผมนะ แต่ไม่ได้เลยครับ พี่ตูนนี้ ไอดอล ไอดอลของยุค ยุคของลุงเนอร์นะ แบบยุคกำลังแบบเฟี้ยวฟ้าวอะ ยุควัยรุ่น งมงาย ไอ้ความเชื่อ นี่ก็กิจกรรมบูย่า เฮ้ยก็อยากเติมนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ บางคนไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้เยอะกว่าลุงเนอร์ไหมนะครับ มันจะมีมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เดี๋ยวก็เข้าสุ่มเลยแล้วกันครับ เอาแล้วไง เตรียมล้างไตครับ เกลือแดกอีกแล้วมั้งเนี่ย สิบเก้าเพชรแรก สิบเก้าเพชรสอง ยังไม่มา เงียบสนิท พี่ตูนไม่อยู่ป่ะเนี่ย พี่ตูนออกทัวร์ต่างจังหวัดป่ะเนี่ย โลโลพี่ตูน ออกให้ไวเลย ขอให้ไวอ่ะ ให้ว่องอ่ะ ยัง ยัง พี่ตูนยังนิ่ง นิ่งกิ๊บ ต้องเล่นข้องหรือเปล่าเนี่ยฮะ ต้องร้องอะไร ความเชื่อ <laughs> โอ้ย เห็นคนอื่นเขากดเปี้ยเดียวนะ ได้เลยนะ ลุงเหนือล่อไปไล่เปี้ยเลยนะ หรือต้องร้อง หรือมันต้องร้องเพลงพี่ตูน แบบเอาเลิกเอาชัยไง อย่าง อย่างไม่มา นิ่งสนิท ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน เฮ้ย อันนี้มันท่อนพี่แอดร้อง หกล้มคุกคานเท่าไหร่ มันจะไปจบที่กี่เพชร <laughs> จะยังไงก็ต้องไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นไง นั่นไง นี่ นี่ร้องความเชื่อไม่จบอะเนี่ย ให้ถึง วู้ฮู้ แม้เท่าเธอสักกี่ทียังมีหวัง แม้เพ้อพลังสักกี่ครั้งยังฝันไป แม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ โอ้โห ได้เฉย ไม่ต้องว่างล็อก ล็อกอันสุดท้ายเลยเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ก็ไม่ได้ ไง กล้องอะ นั่นไง โอ้ย ที่หลัง จี เอ็ม จี เอ็ม ก็บอกมาเลยว่าซื้อชุดนี้เท่าไหร่ จบไม่ต้องมานั่งเล่นซุ่ม โอ้โห ดีใจสุดๆ โอ้ ได้มาได้ยังไงเนี่ย โธ่ ปัก จี เอ็ม เออ เขาหลังก็บอกเลย ชุดพี่ตูนราคาเท่าไหร่ สองพันกว่า เออ พันเท่าไหร่อย่างเงี้ย เฮ้ย มันลู่ๆกันไปจบๆเลยเลย ซื้อแล้วมานั่งเล่นกดสุ่มเสียเวลาไหม โอ้ย งึดหลายเด้เนี่ย โอ้ ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ชุดพี่ตูนอันสุดเฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวชาวเกาะ อ่า มันยังไม่เข้านะ ต้องรีเกมมานะครับ ก็ทำการรีเกมมาแล้ว เข้าอย่าง อ่า น่าจะเข้าแล้ว เห็นกล้องจดหมายเข้ามาแล้วนะครับ ชุดนี้มันก็ถามลุงเนอร์ชอบไหม ชอบเลยแหละ ชอบหนึ่งอย่างคือชอบพี่ตูนอยู่แล้ว มันเป็นไอดอลอยู่แล้ว ไอดอลลุงเนอร์ เฮ้ย แล้วก็อีกอย่างก็มันคล้ายๆดันเต้อะ ดันเต้ในเกม Devil May Cry อะ เออ ลุงเนอร์นี่แฟนพันธุ์แท้เกม Devil May Cry เล่นแต่เพ เพ เพหนึ่ง เพสองมั้ย อ่า PlayStation สองเนี่ย ก็เล่นไล่มาทุกภาคเลยนะ ใช่เลยเนี่ย ดันเต้ชัดๆ แปลงร่างเป็นปีศาจได้ด้วยอ่ะ ดันเต้เลยเนี่ย แต่กล้อง กล้องมันลุงมีแล้วปะเนี่ย ไอ้กล้องค้างคาวคาเมบคาเมบเนี่ย แต่ปกติได้กล่องอะไรมาลุงก็จะใช้ได้กล่องสฟิงค์นะ เนี่ย เนี่ย ไปดูได้ครับ ทุกๆคลิปลุงจะใช้แต่สฟิงค์อย่างเดียวกล่องศพอะนะ เพราะมันเป็น มันเป็นซีซั่นแรกไง ที่ลุงเริ่มเข้ามาเล่นเกม Free Fire นะ ก่อนนี้ลุงเล่นนี่ อาร์ โอ วี แล้วก็ พับจี อย่างเดียวเลย ไม่คิดจะมาเล่นด้วย Free Fire เนี่ย นั่นแหละ พอมาเล่นก็ตอนสิทธิ์ขั้นสูงที่เป็นสฟิงค์เลย ลุงก็เล่นยาวไป ก็ชอบ ชอบอะไรเกี่ยวกับอียิปต์อยู่แล้วนะครับ อียิปต์ อีจับ อะไรเงี้ย มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่น เออ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย อยากจะแบบส่งสารถึง จี เอ็ม เนี่ย จี เอ็ม ไอ้กล่องพวกปืนพวกอะไรที่มีแล้วเนี่ย คือทำให้แบบไอเทมส่งหาคนอื่นเนี่ย ส่งให้คนอื่นไม่ได้นะ เหมือนเกมออนไลน์แบบสมัยก่อนเนี่ย เออ มันจะได้แบบแปลของเป็นเงินจริงอะไรเงี้ย เนี่ย อย่างชุดบางชุดมันมีแล้วลุงเหนือมีแล้ว กล่องปืนก็มีแล้ว โอ้ย ชุดแม่งโคตรเฟี้ยวว่ะ ดิ ดูพี่ตูนดิ โอ้โห ดันเต้ชัดๆ มีดาบหน่อยแล้วใช่เลย วัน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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเนี่ย ไอ้กล่องพวกเนี้ยมันน่าจะส่งให้กันได้เนี่ย มันจะได้แบบ เออ แปลของแร ของแรแปลเป็นเงินอะ ที่ส่งให้คนอื่นขายให้คนอื่นก็จะจบๆไปเยอะแยะไปหมด โอ้โหยังหล่อ หล่อจัด ประหลัดบอกเฮ้อ โอ้เก่าจัดเลย โอ้โหยังเฟี้ยว ใส่ชุดมาอย่างเฟี้ยว เดินเปรี้ยวพวกไล่ยิงอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ชุดเฟี้ยวๆเนี่ยมันมันเข้าเหมือนเรานะมันจะลุงเนอร์ลุงเนอร์เห็นคนใส่ชุดแบบใส่เติมเฟี้ยวๆลุงเนอร์ใส่ชุดใกล้ๆเนี่ย โอ้ชวนอะไรมาตอนนี้เนี่ย ลุงเนอร์จะไปไล่ยิงไอ้ชุดเฟี้ยวๆพวกใส่เติม โอ้หล่อจริงโอ้หล่อเกิน โอ้คาตานะไฟ
Chegou a hora,
โอ้โหฟินิก ไฟด้วยเอากุหลาบไปหนึ่งทีเอาตั้งหัวใจ
solta o som. Chegou a hora,
มันท่า signature เลย เนี่ยดอกกุหลาบเสร็จต้องให้หัวใจ
solta o som.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงหล่อเกินคนละ เกินคนไปแล้ว
Chegou a hora, solta o som.
เอออย่างชุดนี้นะครับก็น่าจะซ่อน ซ่อนซ่อนกระเป๋านะ
Chegou a hora, solta o som.
มันโชว์กระเป๋าอะโชว์ปีกผิวๆตัวแรก
Chegou a hora,
ใจอยากจะได้ ตั้งแต่ชุดสีขาวแล้วนะแต่ว่าชุดสีขาวไม่ชอบไงมันมันดูบริสุทธิ์เกินอะเกินความเป็นลุงเนอร์อะลุงเนอร์ไม่ได้คนแบบดีใส่สะอาดแบบนั้นเนี่ย
solta o som.
<laughs> ไม่เหมาะนี่แหละเหมาะสุดแล้วหัวขาวๆงอกๆเหมือนกันด้วย ไปเดี๋ยวไปดูสักเกมหนึ่งนะ <coughs> มากระโดดเล่นกันสักหนึ่งเกมนะฮะมากับมือขวาอันเฟี้ยวฟ้าวของลุงเนอร์เอง อ่าไว้ใจได้ มากับเจ้ามือขวา ไม่ได้เล่นด้วยกันนานนะช่วงนี้ลุงเนอร์ นิ้วเคล็ดนะฮะปกติลุงเนอร์เล่นนิ้วโป้งไงสองนิ้วไง นี่นิ้วซ้ายมันเคล็ดอ๋อล่วง ลงที่หลังก็ล่วงไป อ๋อไม่ใช่นกก็ล่วง อ่านี่น้องๆนะครับยิงง่ายมากนะครับคนที่ยังแบบกางร่มไม่ถึงนะฮะวิธีการดันหัวพวกกางร่มไม่ถึงก็ อ่าเวลาน้องๆปกติน้องจะดันขึ้นใช่ไหมครับอย่างคนที่กางร่มอยู่เนี่ยน้องสโคบไปแล้วกด อ่าลากปุ่มยิงลงมาเลยฮะติดหัวหัวลุงเนอร์รับประกันว่าหัวทุกดอก ในทีมก็ให้เพื่อนเอานกมาสักคนหนึ่งฮะเราจะโดดลงถึงพื้นก่อน เอาเอา skill ของนกกันนะอ่าอ่านี่วิ่งเอาวิ่งสเลอร์วิ่งสเลอร์ อันนั้นนั่นแน่อยากจะวัดกับพี่ฮะไม่ดูพี่ด้วย โธ่ปีกที่หลังเห็นไหมเนี่ย มีทำไมก็ไม่รู้ <laughs> มีก็บินไม่ได้ <laughs> โอ้โหนึกว่าเออมีปีกบินลงไปยิงไม่ข้างล่างเลยไม่ได้อ่าหัวโผล่นะหัวโผล่ เอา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 แตกหัวแตกอีกแล้วไปโดดไม่โอ้ อ่าเสียงมันอยู่ข้างบนนี้อันนั้นนั่นนั่นแน่มีเครื่องระเบิดมาเช็ค อ่ามึงทำอะไรไม่เกรงใจชุดพี่ตูน ดักตรงนี้เลยเดี๋ยวก็มานั่นไงมาแล้ว โอ้โหเจ็บเอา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 ลงไอ้วอลไปก่อนไอ้วอลไปก่อนไอ้วอลไปก่อน ไม่ถนัดนะครับ อ่าลุงเนี่ย <laughs> ใช้นิ้วนิ้วโป้ซ้ายวิ่งไม่ได้ต้องใช้ต้องใช้เป็นนิ้วนิ้วชี้เล่นนะตอนนี้ <laughs> ลำบากนิดนึงเลยครับนิ้วเคล็ดนะโมโหโมโหเมีย อ่า หงุดหงิดหงุดหงิดเมียทำอะไรไม่ได้วิ่งไปต่อยประตู นิ้วเคล็ด เจ็บเองด้วยเจ็บแล้วต้องดึงหน้าด้วยอายเขาอีก <laughs> โอ้ยทะเลาะกับเมียทำอะไรไม่ได้ ลงก็ประตูนะ บนบนนักล่ะบนนักล่ะบนไปเยี่ยวให้นี่ประตูเป็นไงล่ะเออ เอ๊ะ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 อันนั้นแอบแอบเอาหัวไปหัวเปิดไปหัวเปิดไป อ้าว อ่าอ่ามือขวาบอกอยู่ตรงนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ข้างบนเลยมือขวาน้องรัก อยู่ในบ้านน่ะที่กี่ตัวไม่รู้นะ <coughs> นี่เรามาอะไรมาสี่สองสี่สองเหรอ ไม่รู้มีกี่ตัว นี่ไงนี่ไงนั่งตีบันไดเข้าไปสองเมตร อ้อฮอล้มไปแล้วล้มไปแล้วไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้มีกี่ตัวมือขวาขึ้นขึ้นอยู่ข้างในบ้านนี้ โอ้ย โหมือขวาไม่คอเกมมาก อ่านี่กับไอวอลนะครับไอวอลนี่ก็เหมือนได้มาฟรีนะครับก็เติมสามสิบห้าบาทเนาะเติมครบเก้าสิบเก้าก็ได้รับมาเลยสวยๆฮะ วิ่งไล่ล่า คิว อาร์ ข้างหน้ามือขวามือขวาละมือขวาซัดเอามือขวาล่วงไปแล้ว <laughs> มือขวาล่วงไปแล้ว <laughs> วิ่งทะเลอตะล่าโอ้ยลุงเนอร์เล่นไม่ถนัดอะนิ้วลุงเนอร์ ใช้นิ้วชี้กดวิ่งกดเดิน กดไอวอลด้วยนะ นี่พิการนะแต่ก็ต้องเล่นนะช่วงนี้ที่หายหน้าหายตาไม่ไม่ค่อยได้เล่นก็เพราะ <laughs> นิ้วลุงเนอร์นิ้วสนนะ นิ้วโป้สนสนหรือหักก็ไม่รู้นะไม่น่าจะหักน่าจะสน ดันเลยครับผมจังหวะนี้ ดันเข้าไป ดันเข้าไปให้ลึกสุดใจ อ้าวอ้าวตันอ้าวโดดตันโดดนิ่งโดดเวอร์เออเอาเออเออลุงเนอร์เออ แตกแตกโอ้ย <laughs> ต้องวันนี้ต้องพามือขวามานะครับ ต้องเอามือขวามาเลยช่วงนี้ ทั้งเน็ต เน็ตก็ไม่ดีนะ นิ้วก็ซน ดีได้เจ้าลาตินนะ มือขวาอันเฟี้ยวฟ้าวของลุงเนอร์ ไว้ใจได้ อืมระเบิดสูตร ระเบิดสูตรยัดป้อมเข้าไปแล้วเนี่ย ข้างหน้า ข้างหน้าป้อมหน้าอีกลาติน โอ๊ยโอ๊ยหลัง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 ก็มา หลังหลังลาติน หลัง โอ้ หน้าก็มา หลังก็มี นิ้วก็ไม่ค่อยดี ยิงก็ไม่ค่อยโดน ฮะ เป็นก่อนกันเลยทีเดียวเชียว อันนั้นแน่เห็นบนห้างตา วิ่งขึ้นเนินไปลาติน ร้อยห้า ไอ้วอโอ้ยลุงเนอร์วิ่งไม่ถนัดว่ะ เอาเปียะหัวแตก อ่า มันซนข้างซ้ายนะครับ ปุ่มยิงนิ้วข้างขวากดได้นะจ๊ะ เอาไปหัวใจ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เอ อ นิ้วมันซนข้างซ้ายนะ ซ้ายเล่นไม่ได้จะขวาคม
บ้า
บนป้อม บนป้อม อ้าวกดอีกแล้วอะเป็นไง มือขวาลุงเนอร์ เป็นไง โอ้โหนี่มันเก่งเหมือนอาจารย์มันจริงๆเลยเว้ย สองงัดหัว คิดไม่ผิดที่พามาด้วย <laughs> ถ้ามาคนเดียวลุงเนอร์อาจจะแตกได้นะ วันนี้ทั้งเน็ตก็ไม่ดี นิ้วก็สน <laughs> เออเออเออ มือขวาลุงเนอร์น่าจะเจอแล้วแหละ
ได้แดกกูหรอก
อยู่ข้างบนนะ
ไม่ขนามือพี่เลย
ไม่ต้องถึงมือลุงเนอร์หรอกมั้งเนี่ย
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
อืมอ่ะยืนเล่นเลยก็ได้เนี่ย อ่ะ เออ เก็บไม่ได้จะไล่ออก <laughs> อ๋อเป็นไง นี่ไม่ต้องยิงกันเลยทีเดียวเชียว วิ่งเล่นๆก็ได้แชมป์ โอ้ยโอ้ย
บ้า
ชุดมันยังเฟี้ยวเลย